สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมเลยนะครับ และนี่ผมก็ไปขุดค้นเจอมานะ สำหรับการ สุ่มสกิน Kirito ร่างสองตอนมาครั้งที่สองนะ ผมก็ไปขุดจาก เครื่องเก่ามาเลย นะ เพื่อมาลง เพราะตอนนี้ก็อยู่ในช่วง เราไม่มีคลิปจะลงนะ ชื่อคุ้นๆป่ะ นะ ให้เครดิตเขาหน่อย เออ คำว่า กูไม่มีคลิปจะลงนี่ก็ผมใช้จากช่องสกิททีวีนะ พี่เกมสกิททีวีไปติดตามเขาได้นะ เพราะเป็นนักแคสเกมที่โด่งดังมาก แล้วก็เป็นไอดอลผมที่ชื่นชอบตั้งแต่เด็กแล้ว อันนี้ผมก็จะมาพากย์เสียงตอนเปิดคลิปแค่นั้นนะ เพราะว่าเสียงตอนเปิดคลิปมันดังมาก แล้วมันก็อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเก่าผมด้วยนะ เสียงมันรวนไปหมดเลย และนี่ ก็ ไปเดี๋ยวก็จะไปฟังคลิปใน ที่ผมพูดตอนนั้นเลยนะ อาอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ อืม ก็ปกติ <laughs> นะ แล้วก็ใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังเลยนะครับ เข้าไปเลย
อาจจะมีเสียงดนตรีรบกวนนะครับ เพราะว่า เอ่อ ข้างบ้านผมนี่เขาเปิดดนตรีกันนะครับ เตรียมจัดงานอะไรไม่รู้ครับ ของเขาแหละ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถอะไรวะเนี่ย อะไรมาขยับเนี่ย ช่างมันเถอะครับ นี่นะครับ สามารถเลือกเลยนะครับ เลือกว่าบอสนี่จะอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราเจอก็สามารถเลื่อนไปอีกชั้นได้นะครับ เอ้ย เลเวลสิ อ่า มีหกเลเวลนะครับ อ่า รางวัล ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม เน็ตช้านะครับ โหลด โทรศัพท์ก็ช้า อ่า Kirito อยู่ชั้นหกนะครับ นี่ บอสตัวสุดท้ายหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองใน Underworld อ่า ภาค Underworld อาซึนะก็จะมาในอีกห้าวัน โอเค อย่าพูดมาก พูดพร่ำทำเพลงไปเลยครับ จังหวะนี้ เปิดประเดิมไปเลยครับ อันซ้ายนะครับ อ่า หรือเรียบร้อย อ่า สังหารบอสสำเร็จนะครับ สุดยอด เสียไปละเก้าคูปอง นี่ ผมว่า ผมว่าตรงนี้ว่ะ ขวาสุดนะ โอเคนะ อ่า ใช่ป่าวะ ใช่ด้วย จำหน้าได้ กูจำหน้าได้ อ่า เสียไปเก้าคูปองครับ ขึ้นมาสองชั้นแล้วครับ อืม จะเกลือไหมเนี่ย นี่ผมเอาตรงกลางระหว่างนี่นะครับ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม อ๋อ เกลือครับ จังหวะนี้ อันซ้ายสุดแล้วกัน อย่าช้าเลยครับ โอ้ย ได้ด้วยเว้ย โอเค ช็อกถาวร โอ้อิโมจิ อ่ะ โอเคครับ อันนี้ผมเอาตรงนี้แล้วกันนะ ปั๊บ โอ้ย ไม่ได้ครับเกลือ นี่นะวะ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับ นี่แล้วครับ โอ้โห ตรงนี้ แน่นอน โอ้โห ตอนนี้เราหมดไปประมาณสามร้อยแล้วครับ สามร้อยคูปอง ถือว่ามาได้ดีอยู่นะครับ อ่า อุ้ย ชั้นนี้เยอะว่ะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอ้ ไม่ได้ครับ โปรไฟล์ หมด ไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้โห ดูเดือดมาก ผมจะกดเลยนะครับ ผมอยากได้เร็วๆครับ โอ้โห เกลือ โอ้โห หมดไป โอ้เยอะแล้วนี่ครับ โอ้โห บนหรือล่างครับ บน โอ้โห ชั้นนี้กูเปิดทุกห้องเลย อ่ะ เอาไปเลยเว้ย โอ้โห อยู่ข้างล่างนี่เองแม่งเอ้ย ชั้นสุดท้ายแล้วครับ หนึ่งพันพอไหมเนี่ย เมื่อกี้บน เอานี่มา ไม่ได้เว้ย ต่อไปเลยครับ เร็วๆครับ โอ้โห โคตรเกลือเลยครับ เฮ้ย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 อย่านะ อย่าคูปองหมดนะ ไม่เอานะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วพอไหมเนี่ย โอ้โห คูปองไม่พอนะครับ จังหวะนี้ โอ้ ไม่ได้ skin Kirito นะครับ ต้องไปเติมมาใหม่แล้วครับ จังหวะนี้ รอกันนะครับ ท่านผู้ชม อ่านะครับ ตอนนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับ ไปเติมมาแล้วครับ จะพอไหมเนี่ย อ่ะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ จัดครับ ได้เลย โอ้ย ลูกพี่ Kirito กู อ้าว อยู่ห้องนี้เอง คุณผู้ชม คุณผู้ชมนะครับ เข้าใจความรู้สึกของตอนนี้หรือไม่ โคตรเกลือเลยครับ อันนี้ดูนี่ ห้องนี้คือเปิดหมดเลยนะครับ โอ้ โอ้อันนี้ดีหน่อยนะครับ มาตอนแรกมาดีมากเลยครับ ตกมาตาย ตกมาตายประมาณสองห้องนี้แหละครับ โอ้ตอนแรก อืม สองพันสี่เนาะ สองพันสี่ร้อยคูปอง มาเมื่อกี้ก็เติมไปอีก โอ้ ตีไปประมาณ สองพันหกร้อย คูปอง โอ้โห โคตรเกลือเลย ช่องกูเนี่ย เอ้ย อะไรกันเนี่ย เอิ่ม น่าจะถูกนะครับ ผมก็เสียไปประมาณ สองพันห้า สองพันห้า สองพันหก เนี่ยแหละครับ คูปองนะ ถ้า ถ้าคิดเป็นเงินสดก็ สองพัน สองพันสาม สองพันสาม สองพันสอง เนี่ย สองพันสาม นะครับ ประมาณนั้นแหละ อ่า น่าใช่นะ <laughs> ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ โอเคครับ ก็ผมเติมแบบ Garena นะครับ อืม โอเค ไปรับกันเถอะครับ เขาจะสุดครับตอนนี้ เกลือแดก เกลือแดกมากๆ เออ ลูกพี่ อืม ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีเอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับ เพราะว่าอะไรเหรอครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมกากนะครับ โทรศัพท์ผมกากมากๆเลยครับ แต่พอเล่นได้นะครับ อืม สุดยอดเลยครับ อวดเพื่อน อวดเพื่อน ต้องอวดเพื่อนแล้ว เดี๋ยวดิ ไม่เป็นไร กดไปก่อน อ๋อ สุดยอดจริงๆ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าพอสนุกสนุกนะครับ อืม มีอะไรเนี่ย เอากรอบโปรไฟล์กันกันแล้วกัน อ่า สวยๆไปเลย ถามว่าอาซึนะผมจะเติมไหม ต้องรอดูเงินในกระเป๋าก่อนนะครับ อ๋อ ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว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  โอเค โร่ มันเล่นผมนะครับ อ่า Black Sword เอาไม่ใช่ดิ Kirito เฉยๆนะครับ ส่วนนี้ซีซั่นนี้ผมไม่ทันนะครับ Black Sword Man อ่า ภาษาไทยก็นักดาบสีดำนะครับ ก็ คิดว่าจะจะเติมไหมก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่า จะต้องกินเกลือหรือเปล่านะครับ เดือนนี้ เดือนนี้คงจะต้องกินมาม่าแน่นอน อ่า ซีซั่นนี้ผมก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับ อ่า Butterfly Stasia อาซึนะนะครับ ส่วนนี้ก็ Lighting Fat อาซึนะ ประกายแสงอาซึนะนะครับ ประมาณนั้น แปลตาม แปลตามตัว โอเค ขอให้โชคดีนะครับ อย่าเกลือเหมือนผมก็แล้วกันนะครับ โอ้ย อ่ะ นะครับ อย่าเกลือเหมือนผมนะครับ ตอนแรกมาดีมากเลยโห ถามว่าช่องที่เหลือจะสุ่มไหม ไม่ครับ ไม่คิดเลยครับ อย่าหาทำดีกว่าครับ อ๋อ รับแล้วเก้า โอ้ย มีอะไรที่กูไม่ได้รับวะ พาตินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้ยโปรไฟล์ของอลิสว่ะเอาเลยเอาดีไหมเอาดีไหมวะ เอาดีไหมวะอยู่ห้องไหนวะเนี่ย เอาทำไมไม่เช็คถูกหมดแล้ววะ โปรไฟล์อลิสอยู่เลเวลสามงั้นเหรอ
เอาแล้วครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสุ่มสกิน Kirito นะร่างที่สองผมบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่านะ เมื่อ ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนที่แล้วนะ ช่วงที่มา collab กันครั้งที่สองระหว่าง rov กับ เอส เอ โอ นะ ก็ ตอนนั้นแหละครับเกลือเกลือไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่เกลือเท่าอาซึนะนะ เอาละครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอให้ฝันดีกันนะครับคืนนี้นะ สวัสดีครับ